โตไวมาก ภาพนี้ของ น้องมีก้า ทำพี่ๆหลายคนถึงกับทัก เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักมากๆแถมยังเป็นขวัญใจของพี่ๆหลายๆคน สำหรับครอบครัวของนางเอกสาว มาร์กี้ ราศรี บาเล็นซิเอก้า จิราธิวัฒน์ กับสามีหนุป๊อกภัสสกร จิราธิวัฒน์ และเป็นที่ทราบกันดีว่าทั้งสองคนได้มีโซ่ทองคล้องใจสุดน่ารักอย่าง น้องแฝดมีก้ามียา ล่าสุดในอินสตาแกรมของแม่มากกี้ เธอได้โพสต์ภาพคู่กับลูกชาย น้องมีก้า ซึ่งกำลังทำกิจกรรมรดน้ำต้นไม้อยู่ที่ระเบียงของบ้าน โดยโพสต์ระบุแคปชั่นว่า รดน้ำต้นนี้ก่อนจะได้โตไวๆซึ่งภาพนี้หลายๆคนถึงกับต้องโฟกัสไปที่น้องมีก้า เพราะภาพนี้ดูโตเป็นหนุ่มน้อยแล้วล่ะค่ะ